โครงการพลังพลเมืองเยาวชนสงขลานะคะ ก็คือสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้เยาวชนจากเรื่องจริงชีวิตจริงที่นำไปสู่การมีทักษะชีวิต และจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่รู้จักรากเหง้า มีความเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงสื่อสารอย่างมีพลัง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเกิดอย่างยั่งยืนนะคะ ค่ะ จากการพูดคุยแล้วก็ระดมความคิดภายในกลุ่มนะคะ พอเราคุยเรามาเห็นจุดอ่อน ที่เรา จากการที่เราคุยนะคะ วิสัยทัศน์ที่เราเขียนไว้ยังอ่อนแล้วก็ที่ยังไม่ชัดก็คือจะมีในส่วนของเรื่องผู้นำการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมที่ยั่งยืน ซึ่งเราจะจะต้องทำให้ชัดขึ้นในปีต่อไปอย่างที่พี่เปาแนะนำว่าต้องไปติดข้างฝาค่ะว่าเออต่อไปเราต้องเน้นเรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าในช่วงปีแรกเหมือนสิ่งที่เราฝังเหมือนว่าฝังชิปในตัวเองก็คือจิตสำนึก ความเป็นพลเมืองกับทักษะชีวิตค่ะทำให้เหมือนว่าแต่ว่าพอเราประเมินกิจกรรมบางส่วนก็เหมือนบางส่วนก็ไปแตะสิ่งเหล่านี้ด้วย แต่เราไม่ได้พูดถึงมันก็เลยปีต่อไปเราต้องทำให้ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องกลับไปทำอีกก็คือมีอีกหลายคำในในวิสัยทัศน์นี้ค่ะ ที่เราต้องเอามาตีความทำความเข้าใจใหม่ค่ะว่า คือเราต้องให้ความหมายตรงกันว่า เช่น ผู้นำความเปลี่ยนแปลงนี้อยู่ประมาณไหนอะไรยังไงค่ะ ที่เราต้องกลับไปทำให้ชัดขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับ เค อาร์ เอ แรกก็คือพื้นที่การเรียนรู้นะคะ เราตั้งเป้าไว้ว่า มีพื้นที่ทำโครงการของเยาวชน ซึ่งเป็นพื้นที่ในชุมชนของเยาวชน หรือว่าพื้นที่ที่เยาวชนมีความสนใจในการ ศึกษาอย่างน้อย ยี่สิบ โครงการต่อปี ซึ่งในในในส่วนนี้ก็คือเราเราทำได้ ยี่สิบสอง โครงการนะคะ แล้วก็ในส่วนพื้นที่การเรียนรู้นี้เราให้คะแนนไป เจ็ดจุดห้า คะแนนนะคะ เหมือนว่าบาง เค พี ไอ บางตัวค่ะ เหมือนว่ายัง ยังไม่เหมือนเช่นในในส่วนของ เค พี ไอ ที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ การจัดเทศกาลการเรียนรู้เรายังมองว่าสถานที่ที่เราจัดค่ะมันยัง แคบแล้วก็ไม่ยังไม่ไม่ใช่พื้นที่เปิดมากสักเท่าไหร่ทำให้เหมือนว่าการสื่อสารของเยาวชนวันนั้นคือยัง ยังไม่ไม่ไม่มากพอค่ะ แล้วก็ แล้วก็ในส่วนของอ่าการเรียนรู้ของเยาวชนผ่านสื่อออนไลน์ โดยการใช้ Facebook แล้วก็การใช้เว็บมูลนิธิอย่างนี้ค่ะ เหมือนว่าทางสงขลาฟอรั่มจะมีบทความดีๆเกี่ยวกับการ จุดประกายความคิดให้กับเด็กและเยาวชนหรือว่าบทความดีๆอย่างนี้ค่ะ เหมือนว่าปล่อยเข้าไปแต่ว่าคือเยาวชนยังไม่มีการไปโต้ตอบเท่าที่ควรเหมือนว่าคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์เว็บไซต์โครงการก็เหมือนกันเหมือนว่าการขับเคลื่อนงานของน้องบางทีก็คือจะยังจะเป็นเราที่ต้องอัปเดตให้เขาเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่จะส่งรายงานมาเป็น paper อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราต้องอัพเพราะตรงนี้อาจจะเกิดจากปัจจัยเหมือนว่าบางโรงเรียนอย่างเงี้ยไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ แล้วก็ไม่มี Wi-Fi อย่างเงี้ยค่ะทำให้ในส่วนนี้ยังยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าในส่วนการสื่อสาร อ่าก็ แต่มันก็มีเพิ่มเติมจากเดิมก็คือการสื่อสาร สื่อสื่อสารมวลชนอย่างนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะมีการสื่อสารระดับประเทศบ้างเหมือนว่าการจัดเวทีสาธารณะอย่างนี้ค่ะ ที่ทำให้เยาวชนของเราได้มา แลกเปลี่ยนแล้วก็เหมือนสื่อเหล่านี้ออกไปคือทำให้เยาวชนได้เรียนรู้กับสิ่งที่ตัวเองถ่ายทอดนะคะ ค่ะ ก็ เค พี ไอ ตัว เค อาร์ เอ ตัวที่สองนะคะ กลไก และระบบการบริหารงาน ของโครงการพลังพลเมืองนะคะ ในส่วนนี้เราให้คะแนน เจ็ดจุดห้า ค่ะ เพราะว่าในส่วนของที่ปรึกษาโครงการเหมือนว่า บางคนนะที่ปรึกษาโครงการบางบางบางท่านนะคะ คือยังไม่มีเวลาที่จะมาคลุกคลีกับเราได้ตลอด เหมือนว่าเขายังไม่สามารถมา มาเสนอแนะให้ ในการดำเนินงานของเยาวชนแต่ละโครงการจนบรรลุเป้าค่ะ เพราะเขาไม่มีเวลาคลุกคลีแต่ว่าเขาจะมีส่วนในในส่วนเหมือนว่าเราเขียนเหมือนข้อเสนอแนะโครงการของเยาวชนอย่างนี้ค่ะ เราส่งไปเขาจะมีส่วนใน ในเรื่องแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างนี้ แต่ถ้ามาคลุกคลีกับเราตลอดนี่ยังยังไม่ได้ค่ะ แล้วก็ ค่ะแล้วก็ในในส่วนการทำงานของเราแล้วก็เป็นในในในองค์กรของเราก็จะมีการแบ่งการทำแบ่งหน้าที่การทำงานที่ชัดนะคะ ก็จะมีฝ่ายบริหารฝ่ายวิชาการฝ่ายปฏิบัติการ ซึ่งแต่ละแต่ละฝ่ายก็จะมีหน้างานที่ตัวเองที่หน้างานของตัวเองที่ชัด แต่ว่าคือการทำงานของเราเราจะทำงานเหมือนเป็นทีมค่ะเหมือน คือเหมือนไม่ใช่ว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันแต่ว่าเราจะทำงานเหมือนว่า ลงเยี่ยมน้องเราก็จะช่วยกันไปลงไปช่วยกันส่องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการแบ่งบทบาทก็คือบทบาทหน้าที่ก็จะชัดนะคะ ต่อไปในส่วน ในส่วนของบุคลากรโครงการมีมีศักยภาพนะคะ ในส่วนนี้เราให้คะแนน แปดจุดห้า คะแนนค่ะ เพราะว่าในส่วนการทำงาน บุคลากรโครงการมีศักยภาพในการทำงานกับเด็กและเยาวชนนะคะก็คือในการลงเพราะว่าในส่วนนี้เราจะเน้นในเรื่องคือ คนทำงานก็คือมีทักษะชีวิตแล้วก็มีจิตสำนึกพลเมืองในเมื่อคือในเวลาเราทำงานกับน้องเราจะเจอสภาพปัญหาที่มันที่ทำให้เราเหมือนเกิดภาวะอะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าคือเหมือน คือคนทำงานนะคือมัน คือสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติค่ะก็เลยมองว่าที่คนทำงานทีมงานเราอ่ะมีศักยภาพที่จะที่ที่จะทำงานกับกลุ่มเด็กเหล่านี้ได้อะค่ะ แล้วก็ เค อาร์ เอ สี่ นะคะจะเป็น ในส่วนเยาวชนมีทักษะชีวิตและจิตสำนึกพลเมืองค่ะในส่วนนี้เราให้คะแนนเจ็ดคะแนนนะคะ ข้ามแล้วเหรอ ขอโทษนะคะ เค อาร์ เอ สี่ เกิดเครือข่ายคนทำงานด้านการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ที่สามารถหนุนเสริมสนับสนุนการทำงานการทำกิจกรรมของเยาวชนนะคะก็คือเหมือน ในส่วนนี้เราให้คะแนนเจ็ดนะคะเหมือนว่าคือเขาจะมาร่วมพัฒนาศักยภาพเด็กว่ามาทำงานเกี่ยวกับเด็กคือเฉพาะเฉพาะเรื่องคือไม่มีแบบว่าเราเชิญที่ปรึกษามาว่าเครือข่ายเพื่อนอย่างนี้มาช่วยแต่ว่าเขาไปชักชวนคนอื่นมาช่วยเราด้วยอะไรอย่างนี้ยังไม่มีแล้วก็ยังไม่มีประเด็นอื่นที่เราจะทำงานร่วมกันในลักษณะที่เป็นเครือข่ายค่ะก็คือเหมือนว่ามาช่วยแล้วก็กลับไปอย่างนี้ค่ะยังคือในการทำงานเชิงเครือข่ายคือยังไม่เข้มข้นก็เลยให้คะแนนส่วนนี้เป็นเจ็ดคะแนนค่ะ แล้วก็ เค อาร์ เอ ห้า นะคะเด็กและเยาวชนมีทักษะชีวิตที่สอดคล้องกับสถานการณ์ของสังคมและมีจิตสำนึกความเป็นพลเมืองค่ะ ในส่วนนี้เราให้
เจ็ด
เราให้คะแนนเจ็ดนะคะเพราะว่าคือเหมือนเป็นโครงการปีแรกนะคะแล้วก็เหมือนเขากำลังเพิ่ง หน่อเป็นหน่ออ่อนค่ะเพิ่งเหมือนว่า เพิ่งเกิด เราเพิ่งได้พัฒนาเขาแต่ว่าแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นคือยังไม่เข้มข้นแล้วก็เหมือนบางโครงการก็คือยังยังไม่ ยังไม่ทันต่อสถานการณ์ของสังคมเหมือนว่าเช่นโรงเรียน กลุ่มโรงเรียนคุณภาพครู เดลิเวอรี่ อย่างนี้ค่ะคือในในขณะที่ว่าน้องทำในประเด็นโรงเรียนขนาดเล็กที่จะถูกยุบค่ะพอมีสถานการณ์ข่าวนี้ออกมาแต่ว่า กลับกลายเป็นว่าเขายังไม่กระตือรือร้นว่าทำประเด็นคือหารือร่วมกันในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะเหมือนว่าเขายัง ถ้าตามแผนงานของเขาเขาสามารถทำงานได้มีศักยภาพแต่ถ้าเหมือนพอแผนจบพอมีเรื่องอื่นเข้ามาที่เป็น เรื่องเกี่ยวกับสังคมที่ต้องที่เราต้องมารวมหัวรวมตัวกันอย่างนี้คือยังไม่เกิดค่ะ ค่ะต่อไปในส่วนของ เค อาร์ เอ หก นะคะเกิดเครือข่ายเครือข่ายเยาวชนแกนนำที่ให้ความสำคัญกับการทำงานจิตอาสาก็คือ เค พี ไอ หนึ่ง เค พี ไอ หกจุดหนึ่ง อะค่ะ ที่ว่ามีแกนนำร่วมในพื้นที่ทำโครงการนอกเหนือจากเยาวชนแกนนำหลักค่ะ เหมือนบางโครงการเขาจะทำแค่ห้าคนนะคะ แต่ว่าถ้าจะมีกลุ่มเพื่อนที่มาช่วยก็มาช่วยเฉพาะกิจกรรม แต่ว่าไม่มีการมาช่วยตั้งแต่การระดมความคิดตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้ค่ะ มีเฉพาะเฉพาะกิจกรรมเท่านั้น แล้วก็ เค พี ไอ หกจุดสาม ที่ว่าเกิดการทำงานร่วมกันระหว่างแกนนำและแต่ละโครงการเพื่อยกระดับการทำงานให้เข้มแข็งขึ้นก็คือยังไม่มีการทำงานในข้ามกลุ่มอะค่ะ เหมือนว่ากลุ่มนี้จะทำกิจกรรมนี้มีการชักชวนเพื่อนอีกกลุ่มนึงมาช่วยมาอะไรอย่างนี้ยังไม่เกิด เพราะส่วนนี้เหมือนแต่ว่าเหมือนตัวเยาวชนเองค่ะ ก็พยายามเหมือนว่าเวลาจะจัดกิจกรรมอะไรก็มีการชักชวนเพื่อนบางกลุ่มมา แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าภารกิจของโรงเรียนกิจกรรมของโรงเรียนอย่างนี้ค่ะ ยังทำให้น้องคือยังไม่สามารถทำงานในลักษณะเครือข่ายข้ามข้ามกลุ่มได้มากสักเท่าไหร่อะค่ะ
คะแนน
คะแนนให้ ห้าจุดสาม อะค่ะ ก็ เค อาร์ เอ สุดท้ายนะคะ คือเกิดองค์ความรู้ใหม่ที่สามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนนะคะ ก็จะมีคือในส่วนตรงนี้เราให้คะแนน เจ็ดจุดแปด นะคะ ก็คือ ก็คือเรามีทุก เค พี ไอ ที่เรากำหนดไว้ก็คือเราจะมีข้อมูล ข้อมูลดิบที่เราจะมีข้อมูลบันทึกไว้ แต่ว่าเรายังไม่ได้มาเรียบเรียงที่มันเป็นชุดความรู้เป็นชุดๆค่ะ แต่ว่าคือ คือในส่วนข้อมูลนะคือเราจะมีก็เลยให้ส่วนนี้เป็น เจ็ดจุดแปด ค่ะ มีอะไรจะเสริมไหมคะ เพื่อนในกลุ่ม
ส่วนที่เราทบทวนวิสัยทัศน์ที่เขียนไว้นะคะ เอ่อ เอ่อ มินีได้พูดในส่วนของการทบทวนวิสัยทัศน์ที่เขียนไว้ตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่เรายังไม่ได้ทำ เราฝัน เรามองว่าภาพที่มันจะเกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าพอเราทำปีแรกเนี่ย ตัว keyword มันมีอยู่แปดตัวเนี่ยนะ ในตัววิสัยทัศน์เนี่ย เราแตะไปได้ถึงหก เหลืออีกสองที่ ที่ยังไม่ได้ มันมีอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้เล่นกับ กับสองคำนั้นก็คือ Change Agent ไอ้ผู้นำการเปลี่ยนแปลงกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย เอ่อ น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีกับ กับปีที่สอง ปีที่สาม ว่าถ้าวิสัยทัศน์เรายังคงเป็นคงภาพที่ชัดเจนอย่างนี้ เราทำบาง wording ให้ชัดขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เป้าที่เราวางไว้เนี่ย มัน มันคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะเสริมก็คือเรื่องกลไกระบบบริหาร ในตัว เค พี ไอ เนี่ยจะเน้นในเชิงปริมาณ เยอะนะคะ ทีนี้ หนังในเชิงคุณภาพในกลุ่มก็นอกเหนือจากปริมาณแล้วเนี่ยก็ไปคิดแตะว่าเออมันจะยกระดับกลไกบริหารที่เราเพราะว่าเราวางไว้ในปีที่หนึ่งเราก็อาจจะเห็น เค พี ไอ ประมาณนั้นแหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าเช่นการยกระดับคณะกรรมการที่ปรึกษาหรือตัวอาสาสมัครพี่เลี้ยงซึ่งอาจจะเป็นเด็กสงขลาฟอรั่ม รุ่นเก่า ที่มาเป็นอาสาสมัครเวลาเวิร์กช็อป ครั้งสองครั้ง แต่ต่อไปเราจะยกระดับเขาอย่างเงี้ยขึ้นมาแบบเพราะเราอ่อนเราอ่อนมากตอนไปติดตามผล ยี่สิบสอง โครงการแต่คนทำงานในเจ็ดเนี่ยก็ไม่ใช่อย่างการเงินเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะลงไป ไปดูแลกลุ่มถึง สี่ห้า กลุ่มหรือ เจ็ดแปด กลุ่มได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็กำลังจะคิดกันว่าถ้ามีบุคลากรอยู่แค่นี้กับงานซึ่งหัวใจมันอยู่ที่ ที่ความเติบโตของของเยาวชนเนี่ย เราจะหาทางออก ด้วยด้วยสองมิตินะมิ ไม่ใช่สองมิติด้วย ด้วยพื้นฐานทางความคิดอยู่สองอันหนึ่งเราก็เราก็เห็นใจแหล่งทุนเหมือนกันว่าถ้าจะให้พอในคนก็มาก แต่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะ empower บุคลากรที่ ที่ใกล้ชิดกับกับกับกลุ่มทำงานของเราเนี่ยยกระดับขึ้นมาแล้วก็ เสริมศักยภาพเขาก็คิดว่า ในสิบคนที่จะเอามาสมทบเนี่ยเขาน่าจะมีฝันที่จะสร้างสังคมไทยให้ ให้ สร้างเด็กให้เป็นพลเมืองดีของสังคมไทยอ่ะเหมือนกันถ้าเราเอาไอ้ตัวเนี้ยมาทำให้ให้เข้มแข็งขึ้นเพราะว่าที่สงขลา มันจะมีกลุ่มองค์กรที่ทำงานลักษณะนี้อยู่เยอะแต่ว่าจะทำยังไงให้สองอย่างนี้เชื่อมโยงกันนะคะ กับอันที่สองเนี่ย บุคลากรที่เป็นบุคลากรประจำเนี่ยอย่างมินีมินีมินีเสนอว่าทำไงที่เราจะ build in ไอกระบวน เขาเรียกว่าอะไรประเมินติดตามผลประเมินผลเหรอคะหรือว่า ไอ้ที่จะให้ได้บทเรียนความสำเร็จมาตั้งแต่ต้นเนี่ยดีไซน์ยังไงให้มันมันดูดีมีสกุลตั้งแต่เริ่มต้นเลย ดีไซน์ยังไงให้มันท้าทายและสนุกมีชีวิตชีวากับการที่โอยเบื่อมากเลยเด็กเนี่ยพูดเลยว่า ถอดถอดกันจนจะแก้ผ้าหมดแล้วอ่ะเด็กมันจะมีเพราะว่ามันเดิมๆแล้วมันเบื่อไงการตั้งคำถามหรือซึ่งตรงนี้มันน่าจะเป็นตัวท้าทายโครงการเราทั้งสามโครงการนะว่าในเมื่อเรารู้ว่า ถอดบทเรียนเพื่อรู้ความสำเร็จของโครงการว่าดีกรีมันแค่ไหนเนี่ย เราน่าจะต้องลงทุนลงแรงลงทุนนี่ไม่ใช่เงินนะลงทุนกับเรื่องนี้กันประมาณไหนแล้วเราก็มีน้องสองคนไปเรียนปริญญาเอกด้านนี้ด้วยแล้วเนี่ย เราจะดีไซน์กระบวนนี้ให้เป็นหัวใจสำคัญของงานได้ยังไงอันนี้ในกลุ่มเราก็คิดอยู่นะคะ ค่ะทั้งหมดที่อยากจะเสริมมีเท่านี้ค่ะ